พี่พิมพ์ทราบไหมว่าคุณพ่อกำลังจะขึ้นเขียง <laughs> วันพุธนี้เหมือนตอนคดีหุ้นไอทีวี
อ่าเสาร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เหมือน กล้าถามมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
แต่ว่าแต่ว่าไม่ได้ถามออกมาแบบว่า
ไม่ปกติเราจะไม่ไม่ไม่เล่าวันนั้นอย่างนั้นอย่างนี้
อ๋อไม่อยู่แล้วครับสิทธิเด็กสิทธิเด็ก children's rights ก็ควรที่จะมีสิทธิที่จะได้รับการปกป้องจากไอ้ความรุนแรงทางการเมืองอะไรอย่างนี้เราก็จะไม่ไป
แต่น้องก็จะทราบจากสภาพแวดล้อมมาถามคุณพ่อ
บ่นให้ลูกฟังไม่อะไรฟัง ผมก็ไม่รู้ว่าเขารู้ได้ยังไงนะแต่เหมือนกับว่า
เขาถามว่าอะไรฮะที่บอกว่าเริ่ม
เขาก็ถามบอกว่าวันพุธนี้พ่อต้องไปศาลใช่ไหมเขาพูดอย่างนี้แต่ว่าก็พูดมาแค่นี้แล้วจบไม่ได้บอกจะไปศาลแล้วมีสิทธิ์ที่จะต้องถูกตัดสิทธิ์สิบปีหรือตลอดชีวิตไหมหรือว่าเขาจะทำให้พ่อเข้าสภาไม่ได้อีกใช่ไหมอะไรเงี้ยเขายังไม่ได้ถามมาถึงขนาดนี้แต่ตอนที่พอสามสิบเอ็ดมกราเนี่ยตอนแรกเขาก็ถามแบบครึ่งหนึ่งแบบเนี้ยแต่พอเรื่องกลับมาผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปคุยกับใครมาพอเขากลับมาเขาก็มาปลอบใจอย่างงู้นอย่างนี้ว่าไม่เป็นไรนะแต่ดีแต่ดียังยังไงก็ตั้งทำเต็มที่แล้วอะไรเงี้ยมีมีเขาเขียนไดอารี่เมื่อคืนผมถ่ายรูปเก็บไว้แล้วเดี๋ยวพอพอหมดอาทิตย์นี้ไปแล้วเดี๋ยวผมจะสื่อสารให้ดูว่าลูกสาวเขาเขียนไว้ว่าอะไรบ้างแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา
เกี่ยวกับเรื่องอนาคตทางการเมืองของพ่อหรือเปล่า
เกี่ยวเกี่ยวกับอาชีพของพ่อเกี่ยวกับ
ความสัมพันธ์
profession ของพ่อ
ผมจำได้ปีที่แล้วน้องพิพิมเคยเขียนจดหมายเพราะฟันซี่ที่แปดหัก <laughs> แล้วพ่อไม่อยู่เด็กๆเนี่ยฟันน้ำนมเขาหักเขาก็อยากให้พ่อแม่อยู่จังหวะนั้นใช่ไหม ไม่รู้นะคิดกลับกันเขาอาจจะอยากให้พ่อมีเวลาให้ลูกมากขึ้นก็ได้
จำได้เลยก็คือหนึ่งอาทิตย์ก่อนเลือกตั้งซึ่งตอนนั้นเนี่ยดีเบตวันละเจ็ดแปดที่ใช่ไหมแล้วก็ต้องปราศัยอีกต้องอะไรอีกแล้วก็เลยแบบว่าเป็นสองสามเดือนที่ที่ต้องยอมรับว่าก็คือ
ยุ่งมากใช่ไหม ไม่ได้เจอหน้าลูกเลย
ไม่ค่อยได้เจอหน้าหน้าลูกเลยแล้วก็บ่นเอาฟันเก็บไว้แล้วก็ใส่กล่องไว้แล้วก็บอกว่า daddy ไม่อยู่ตอนที่มันมันสำคัญกับหนูแค่ไหนรู้ไหมอะไร ผมก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรลูกพ่อก็สามารถที่จะบริหาร เวลาได้เป็นเราเสนอตัวมาเป็นคนของประชาชนแล้วเราก็ต้องทำหน้าที่ให้ได้เต็มที่แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่เคยทิ้งหนูก็คือเอาลูกไปให้เห็นถือว่าใช้โอกาสพลิกวิกฤตเป็นโอกาสให้เขาให้เห็นว่าความแตกต่างระหว่างการศึกษากับการเรียนรู้คืออะไรอยู่ในห้องเรียนเนี่ยมันมีการศึกษาแน่นอนแต่จะเรียนรู้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ถ้าเกิดได้เห็นถึงสภาพความเป็นจริงของความเป็นมนุษย์รักโลภโกรธหลงเนี่ยได้เรียนรู้แน่แล้วก็ได้เป็นการศึกษาแน่อย่างที่คนเด็กคนอื่นอาจจะไม่มีโอกาสให้เห็นว่าเขาโชคดีแค่ไหนอะไรเงี้ยผมก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่สามารถแก้ไขได้สำหรับคนที่มี
ลงไปจริง ไม่ว่าไม่ว่าวันพุธนี้ผลจะเป็นยังไง
ชีวิตนักการเมือง
<laughs> ในแง่ของความเป็นพ่อเนี่ยก็ต้องต้องจัดสรรเวลาให้
อ๋อแน่นอนผมว่าผมว่าสิบปีแรกสำคัญถือว่าเป็นการลงทุนมากกว่ามากกว่าเป็นการเสียเวลาคือลงทุนให้ก็กลับมาให้แข็งแรง
ให้ลูกสาวแน่นอนอยู่แล้วเต็มที่อยู่แล้ว ขอให้โชคดีครับคุณพิธา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่รู้ว่าคุยกันครั้งหน้าจะคุยในฐานะสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเหมือนเดิมหรือในบทบาทอื่นไว้ต้องมาอัปเดตกันอีกทีถ้าจะมีบทบาทอื่นต่อไปนะ
ไม่เป็นไรยังไงพระอาทิตย์มันก็ขึ้นเหมือนเดิม